ช่วยอธิบายเรื่องรื้อคดีใหม่ให้ด้วยค่ะ คุณทนายโอ น้องชายถูกฟ้องคดีอาญาและคดีถึงที่สุดแล้ว แต่อยากรื้อคดีให้พิจารณาใหม่ทำได้อย่างไรบ้างคะ
ครับ กับคำถามนี้ทนายโอจะมาเล่าให้ฟังเป็นกฎหมายสำคัญมากเรื่องหนึ่ง ซึ่งหลายคนไม่เคยรู้มาก่อนว่า คดีอาญาที่สิ้นสุดไปแล้ว สามารถขอรื้อฟื้นกลับมาพิจารณาใหม่ได้ ตามพระราชบัญญัติการรื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นพิจารณาใหม่ พศ 2562 แล้วแบบไหนถึงจะรื้อฟื้นคดีได้ กฎหมายกำหนดไว้ 3 กรณีสำคัญ 1. ถ้าพบภายหลังว่าพยานในคดีเดิมเบิกความเท็จต่อศาล 2. ถ้าพบว่าพยานเอกสารหรือวัตถุพยานในคดีเป็นของปลอมหรือเป็นเท็จ 3. ถ้ามีพยานหลักฐานใหม่ที่ไม่เคยใช้ในคดีเดิม และหลักฐานนั้นอาจทำให้ผลคดีเปลี่ยนไปได้ เพียงเข้าอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็สามารถยื่นขอรื้อฟื้นคดีได้แล้วครับ แล้วใครมีสิทธิ์ยื่นคำร้องได้บ้าง ไม่ใช่แค่ตัวจำเลยเพียงอย่างเดียว แต่กฎหมายให้สิทธิ์ถึงตัวจำเลย พ่อแม่ ลูก สามีหรือภริยา ทายาทผู้แทนโดยชอบธรรม และแม้แต่พนักงานอัยการก็สามารถยื่นแทนได้ แม้ในกรณีที่จำเลยเสียชีวิตไปแล้ว ก็ยังสามารถยื่นคำร้องเพื่อล้างมลทินทางคดีได้ สาระสำคัญที่ประชาชนต้องรู้คือ คดีที่สิ้นสุดแล้วไม่ได้หมายความว่าความยุติธรรมจะสิ้นสุดตามไปด้วยเสมอไป ถ้าวันหนึ่งความจริงเพิ่งปรากฏ มีหลักฐานใหม่ หรือพิสูจน์ได้ว่าเคยมีการโกหกต่อศาล กฎหมายฉบับนี้เปิดทางให้กลับมาแก้ไขความยุติธรรมได้อีกครั้ง ฝากไว้เป็นความรู้กฎหมายใกล้ตัว ถ้าท่านหรือคนในครอบครัวเคยถูกตัดสินคดีอาญาไปแล้ว แต่วันนี้มีหลักฐานใหม่ อย่าเพิ่งหมดหวัง คดีอาจกลับมาสู้ใหม่ได้อีกครั้ง ผมทนายโอเพื่อประชาชน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ยังศรัทธาในความยุติธรรมครับ ฝากกดติดตาม ฝากแชร์ให้คนที่เดือดร้อนได้รู้สิทธิของตัวเอง แล้วพบกันคลิปหน้าครับ มีปัญหาปรึกษาทนายโอได้ครับ 099 916 6657 หรือช่องทางใต้โปรไฟล์ ผ่านข้อความฟรี นัดโทรปรึกษาอาจมีค่าใช้จ่ายครับ